ท้ายแล้วคุณจะได้อยู่ด้วยกันไหมคะ สิบไม้เท้าหมอว่ามันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ตรงนี้ อันนี้ สิบสิบเหรียญนะคะคุณ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆแล้วก็พร้อมที่ดูแล คนของคุณนะคะ อืมส่วนเขาเองก็เป็นคนบ้างานค่ะเช่นเดียวกันคุณก็เป็นคนออกแนวๆนิ่งๆนิดนึง อืมที่จริงๆอ่ะคือเหมือนเขาว่าต้องการทำอะไรให้มันแบบรวดเร็วทันใจอ่ะคุณ ถึงแม้ว่าจะดูแบบเนิบๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วมองว่าเขาต้องการให้มันทำงานในความสัมพันธ์แบบให้มันจบที่เร็วๆอ่ะตรงเนี้ยที่ภาระที่เขาต้องเราต้องแบกรับอยู่อ่ะ สุดท้ายแล้วคุณจะได้อยู่กับเขาไหมคะ สดใสเขาชอบความสดใสของคุณนะสดใสร่าเริงอ่ะคุณเหมือนเป็นเด็กน้อยของเขาเลยอ่ะ ไงเขาจะทำด้วยความแน่วแน่นะคะคุณ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะ ทำด้วยความตั้งใจจริงอ่ะ นี่ไงเขาจะแบบว่าพยายามทำทำตัวแข็งแกร่งเพื่อเพื่อคุณนั่นแหละตรงเนี้ย เพราะคุณเป็นเด็กน้อยแล้วเขาต้องทำตัวให้แข็งแกร่งเขารักคุณมากนะคะ อืมแต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย อาจจะมีสภาวะที่อยู่นิ่งกันไป อาจจะแบบว่า เออ คิดมากคิดเยอะ คุณก็จะตั้งดับใส่เขานิดนึงแหละตรงเนี้ยเพราะเขานิ่งเงียบไปไงแล้วคุณก็ไม่รู้เขาจะเอาไงกับคุณแต่ว่าจริงๆแล้วคือเขารักคุณเหมือนเดิมมาเลยค่ะ อืมเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ของเรามันมั่นคงและไปเรื่อยๆตอนตอนเนี้ย อืมแล้วเวลานั้นเองอ่ะเดี๋ยวเขาติดต่อมาเองค่ะสุดแล้วว่าจะมาหาคุณเองนะ สุดท้ายแล้วคุณจะได้อยู่กับเขานะคะแน่นอน แต่ว่าคุณอาจจะต้องรอเขานิดนึงเนี่ยคนนี้อาจจะช้า เพราะเขาต้องการให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนก่อนหรือว่ามันมั่นคงก่อนนั่นเองค่ะแต่ว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วจริงๆอ่ะคือคุณก็จะได้อยู่กับเขา เป็นสิบถ้วยสิบเหรียญ อืม แน่นอนค่ะว่าคุณจะได้อยู่กับเขาแน่นอนตรงนี้อาจจะเร็วนี้ก็ได้นะ ฉับไวอ่ะ ขอบคุณมากค่ะ